ยี่สิบสอง ปีผ่านไปความวุ่นวายกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่แม่กับลูกสลับร่างกัน แต่เพิ่มเติมหลานสาวเข้ามาแจมอีกถึง สอง คน ผลลัพธ์ก็คือความวายป่วง ความสนุกความฮาแบบไม่พักครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันกับ Freakier Friday กันในคลิปนี้ครับผม
You two are called to be family. You've walked in each other's path. You learned a lesson, a lesson that may serve you again.
Okay, that's enough.
Thank you very much.
Okay. If you're me and I'm you, then who's that? I'm Grandma, sweetheart.
H O T T O G O.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันครับ แต่คลิปนี้เราจะมารีวิวหนังที่เรียกว่าเป็นการกลับมาถึง ยี่สิบสอง ปีครับ โหนานมาก เป็นเด็กก็คือโตแล้วอะกับเรื่อง Freakier Friday ศุกร์สยองสี่ร่างสลับรุ่น หลายคนอาจจะจำความสนุกความฮาความป่วนของสองแม่ลูกในปี สองพันสาม กับ Freaky Friday ที่ทำให้เรานั้นหัวเราะแล้วก็ซึ้งไปกับเรื่องราวของแม่ลูกที่มองโลกไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็กลับได้สลับร่างไปใช้ชีวิตซึ่งกันและกันนะครับทำให้เข้าใจหัวอกหัวใจกันมากขึ้น แต่ภาคใหม่นี่ครับเรียกว่าเป็นการอัปเกรดความวุ่นวายขึ้นมาครับ การสลับร่างแบบโอ้โหเละเทะเลยครับถึง สี่ คนไม่ว่าจะเป็นตัวคุณยายคุณแม่แล้วก็คุณลูกคุณหลานน่ะทั้งสองนะครับ เรียกว่าทำให้ปั่นป่วนปวดหัวยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ โดยในภาคนี้นะครับแอนนาหรือว่าลินเซ่โลฮานกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกสาววัยรุ่น โดยยังคงมีเทสเจมี่ลีเคอร์ติสเนี่ยอาศัยอยู่ด้วย ตัวแอนนาเองนะครับกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเจคเชฟหนุ่มพ่อเลี้ยงเดี่ยวแสนมีเสน่ห์จากลอนดอน มาพร้อมกับลูกสาววัยซนที่กำลังปรับตัวเข้ากับครอบครัวใหม่ แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกครั้ง ทั้งเทส แอนนา และลูกสาวทั้งสอง ก็โดนเวทมนต์สลับร่างกัน และนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของความปั่นป่วนสุดอลหม่าน และความฮาแบบคูณสี่นั่นเองครับ
Sweetheart.
โอ้โห มัน มันฮาแบบฮาท้องแข็งตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องนะครับ เอ็ม วี พี เนี่ยคนเดียวเลยครับ คนเดียวที่เด่นๆเลยครับ คือคุณยาย คุณยายเทสเนี่ย เจมี่ลีเคอร์ติสเนี่ยเล่นได้โคตรฮาตลกมากๆครับ เล่นดี เล่นดีสุดๆเลยอะรวมถึงการสวมบทบาทย้อนวัยมาเป็นวัยรุ่น Gen Z เนี่ย <laughs> คือฮามากตลกมากครับ เรียกว่าใครดูก็ต้องมีขำมาขำพรุดเนี่ย <laughs> อมน้ำนี่มีบ้วนพรุดแน่นอน สำหรับเรื่องนี้และตัวนักแสดงเองเนี่ยน้องๆหนูๆรุ่นใหม่ยุค Gen Z เนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยไม่เคยดูไม่รู้จักครับ เดี๋ยวเรามาท้าความกันนิดหนึ่งครับ เจมี่ลีเคอร์ติสที่รับบทเป็นยายเทส เขาเป็นนักแสดงระดับตำนานที่คร่ำหวอดในวงการมานานกว่า สี่สิบ ปี ตั้งแต่หนังสยองขวัญคลาสสิกฮาโลวีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และสาเหตุที่ Freaky Friday ชื่อไทยเนี่ยเป็นศุกร์สยองใช่ไหมก็มีสาเหตุมาจากเจมี่ลีเคอร์ติสเนี่ยคือเจ้าแม่หนังสยองฮาโลวีนมาก่อนนั่นเอง เจ๊เขาเล่นมาเยอะมากครับหลายภาคพอๆกับบ้านผีปอบเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของเด็กยุค เก้าสิบ แน่นอนครับโอ้มันอยู่ใน memory ของผมในเรื่องนี้สนุกและก็ฮาเหมือนกันนะครับ เป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้สุดมัน True Lies ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เล่นคู่กับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ และบทล่าสุดอย่างพีคเลยครับ บทนี้ ต้องยอมใจเลยครับ เพราะว่าบทนี้นี่เองนะครับทำให้เจมี่ลีเคอร์ติสเนี่ยได้รางวัลออสการ์ไปด้วยกับ Everything Everywhere All at Once ในปี สองพันยี่สิบสอง เธอก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็เล่นได้เข้าถึงบทบาทคนดูได้อย่างประทับใจเลยครับ ส่วนทางด้านลินเซ่โลฮานนะครับ ต้องบอกเลยว่าในยุคปีปี สองพัน ยุคมิเลเนียมเนี่ยเธอคือไอดอลในยุคนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่อง Mean Girl และการซิ่งคู่กับรถเต่าใน Herbie Fully Loaded โอ้โหต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นยุคทองของเธอครับ เพียงแค่ว่าในช่วงท้ายๆของยุคนั้นน่ะ เธอก็กลับทำตัวพฤติกรรมเสเพลเหลวแหลกไปสักนิดนึงครับ ชีวิตอาจจะเป๋ตกต่ำไป แต่ว่าตอนนี้เธอก็กลับมาอีกครั้งแล้วครับ โดยการรับบทแอนนาอีกครั้งในภาคต่อของ Freakier Friday ที่ทำให้รู้สึกเราได้เหมือนเจอเพื่อนเก่าอีกครั้งเนี่ยตั้ง ยี่สิบ กว่าปีขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห คิดถึงมากๆ ซึ่งในชีวิตจริงของเธอเองนะครับ ก็เป็นคุณแม่มีลูกไปแล้วนะครับ สำหรับเสน่ห์ของเรื่องนี้ครับ หลักๆเลยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสลับร่างในช่วงต่างวัยนะครับ อย่าง Gen Baby Boomer Gen X และ Gen Z เนี่ย ที่เขาอาจจะไม่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันมีปัญหาระหว่างวัยซึ่งกันและกันเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยต่างก็ได้มาอยู่ร่างของกันและกัน ก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ แต่ที่ผมเสียดายไปนิดนึงครับ คือเหมือนผู้กำกับเขา play safe มากเกินไปหรือเปล่า คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการเดินเรื่องแบบซ้ำรอยเดิมของภาคที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ ค่อนข้างจะใกล้เลยดูเหมือนเป๊ะมาก ซึ่งถ้าคุณไปดูนะครับ ก็ต้องคงคิดเหมือนผมแหละว่า เฮ้ย ทำไมมันเหมือนภาคแรกเลยวะ เหมือนเป๊ะขนาดนี้ ผมเสียดายนะครับว่ามันน่าจะฉีกออกไปได้มากกว่านี้ ผมสังเกตหนังหลายเรื่องนะครับ เวลาจะเอามาสร้างภาคต่อหลังจากที่ทิ้งร้างห่างหายไปหลังหลาย ๆ ปีเนี่ย มันมักจะมีโครงสร้างเดิมๆของภาคเก่าๆมาใช้ เหมือนแบบส่วนหนึ่งก็เหมือนให้แฟนหนังรุ่นเก่าเนี่ยได้หายคิดถึงได้เห็นจังหวะเรื่องอะไรคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ผมมองว่ามันมันเล่นง่ายไปหน่อยอะโครงสร้างมันคล้ายๆเดิมน่ะเหมือนกลัวกลัวเจ็บอะไรเงี้ยประมาณนี้ ยึดเอาความสำเร็จเดิมๆเอาไว้ดีกว่าประมาณนั้นเนาะแล้วก็ทางด้านตัวละครเก่าๆนะครับ ก็กลับมากันครบเลยนะครับทำให้แฟนๆรุ่นเก่าเนี่ยมีกรี๊ดแน่นอนครับ อันนี้ไปดูกันเอาเองดีกว่าครับ จะได้ไปกรี๊ดในโรง มาสรุปกันท้ายคลิปนะครับสำหรับ Freakier Friday ศุกร์สยองสี่ร่างสลับรุ่น ก็คือหนังที่เราเข้าไปดูแล้วเดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม มันโคตร happy มีความสุขเลยครับได้อรรถรสเต็มๆเนี่ยให้ความบันเทิงให้กับเราเต็มๆเลยครับมีทั้งความสนุกความอบอุ่นสไตล์ดิสนีย์ยังคงดูได้เพลินๆแบบครบเครื่องดูได้ทั้งครอบครัวเลยครับเรื่องนี้แล้วเหมาะมากครับเพราะว่าเขาพูดถึงครอบครัวระหว่างเจนนะการที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันระหว่างวัยเนี่ยไปดูกันทั้งครอบครัวเนี่ยจะได้เข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะและแนะนำครับเตรียมท้องรอขำได้เลยครับ ท้องแข็งแน่นอนอย่างฮาเรื่องนี้ผมให้ไปเลยครับเก้าเต็มสิบ ของเขาดีจริงไปชมกันในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับอ่ะและท้ายคลิปนะครับก็ชวนเพื่อนๆแฟนๆช่องเรามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับภาคต่อของ Freaky Friday ใน Freakier Friday นะครับคือเพิ่มความวายป่วงขึ้นมาจากภาคเก่านะครับเรียกว่าคูณสี่กันไปเลยมาถึงสี่คนสลับกันเละเทะเลยครับฮาจริงอ่ะมาเมาส์กันได้ครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวหนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ